วันนี้จะมาวางแผนเข้าซื้อกัน เป็นหุ้น <coughs> โรงพยาบาล ชุดนี้เงื่อนไขเขาเพียงพร้อมแล้วครับ เป็นรูปแบบของ pattern W และราคาเขามีแนวโน้มที่จะกลับตัวขึ้นไป ตรงนี้เป็นรูปแบบของ W เงื่อนไข 1 โมเมนตัมยังเป็นฝั่งซื้อ RSI ยังเป็นฝั่งซื้อ ชุดนี้ก็ผ่านจุดต่ำสุดมาหมดแล้ว และตอนนี้ราคาเกิด pattern ที่สำคัญเลยราคาเกิด PA และ break กรอบ Parabolic SAR ที่เขาเบรกเป็นเงื่อนไขที่เราจะเข้าซื้อ SL อยู่ด้านนี้ SL จุดหนึ่งไม่ต้องเอาถึง high จุดหนึ่งคือ TP TP ที่ 1 แล้วก็ swing curve นี้ TP ที่ 2 คือแนว 61.8 ของ curve นี้แสดงว่าเราปิดออเดอร์ได้ 2 ไม้คือชุดนี้ไม้หนึ่งชุดนี้ไม้หนึ่งคือ TP SL นี่คือการวางแผน ว่าเราจะเข้าซื้อและ stop เราตรงไหน ประมาณนี้ครับ